สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milin Channel นะคะ วันนี้ปูนาจะพาเพื่อนมาทำรีโนเวทห้องใหม่ค่ะเนี่ยค่ะ ช่างกำลังเริ่มทำนะคะ ก็คือเอ่อปูนา ปูนาคิดว่าอยากจะรีโนเวทห้องก็คือกั้นห้องนะคะ กั้นห้องให้เป็นห้องนอน ก็เลยให้ช่างเข้ามาทำให้นะคะ ตอนนี้ช่างก็เริ่มทำแล้วนะคะ ปูนาจะให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็คือช่างค่ะกำลังที่จะก่อเป็นโครงนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ความสูงน่าจะประมาณสองเมตรสองเมตรกว่าๆนะคะ อันนี้ช่างกำลังทำอันนี้เป็นบ้านไม้นะคะ ตรงตรงนี้ ตรงนี้ปูนาก็ก็จะเอา แผ่นซีบอร์ดนะคะ กั้นหมดเลยนะคะ ตรงนี้ กั้นนะคะ กั้นให้มันเป็นสีขาวหมดเลย ตรงตรงหน้าต่างตรงนี้ก็จะกั้นเหมือนกันค่ะ อันนี้แสงเข้านิดนึง นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ นี่ก็จะกั้นหมดเลยค่ะ ตรงที่เป็นหน้าต่าง นี่ค่ะ อันนี้ประตูนะคะ ประตูเพิ่งซื้อมานี่ค่ะ ประตูก็จะ ใส่ไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะกั้นกั้นห้องหมดเลยนะคะ ให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้คือสภาพ บ้านนะคะอันนี้เป็นประตูค่ะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะคะ เหล็กที่ใช้กั้นนะคะ เหล็กตัว ซี ค่ะ เดี๋ยวปูนาจะมีถ่าย ถ่ายให้ดูนะคะว่าใช้ ราคาเท่าไหร่ ใช้อะไรบ้างนะคะ ในการ ทำห้อง นี่ค่ะ อันนี้ช่างเขาก็จะเริ่มทำอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ให้ค่ะ ต่อไปนะคะ ช่างเขาก็จะเริ่มเริ่มทำให้นะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งเพิ่งเริ่มทำนะคะ อันนี้จะเป็นโครงซีอันนี้ปูนาจะมีถ่ายให้เพื่อนดูนะคะ ว่าค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จ ใบเสร็จที่ซื้ออุปกรณ์มานะคะ เอ่อตอนตอนนี้ใช้เงินไปประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาทได้แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะ ถ้ามีซื้อเพิ่มเดี๋ยวปูนาจะ ถ่ายค่าใช้จ่ายมาให้นะคะ อ่านี่นะคะ อันนี้ลูกบิดนะคะ ลูกบิดราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่ค่ะ ลูกบิดขนาดใหญ่อย่างดีเลยนะคะปูนาซื้อมา แล้วก็ อ่า นี่ค่ะ มือจับนะคะ มือจับหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็ซื้อตัวนี้มาเป็นกรนะคะ กรตัวนี้หกนิ้วนะคะ อย่างดีหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ นี่ค่ะ หนักนะคะหนัก อันนี้บานพับนะคะ บานบานพับตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ แล้วก็มีหูกระต่ายนะคะ หูกระต่ายตัวนี้สี่สิบบาทค่ะ นี่นะคะ ค่า ค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะคะ ตอนนี้ปูนาใช้เงินไป เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ก็ส่วนมากถ้าถ้าจะแพงตัวนี้นะคะ ก็คือแผ่น ซีบอร์ดตัวนี้นะคะ เพราะว่า ตรงผนังไม้นะปูนาจะ ให้เขาอ่ะติดแผ่นซีบอร์ดหมดเลยหมดเลยให้เป็นสีขาวหมดเลยนะคะ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะทาสีนะคะ ทาสีให้ให้มันสวยงาม แต่ว่าด้านบนที่ว่า ติดกับหลังคาเรานะคะ ปูนาก็จะใส่ ให้ให้เขาทำฝ้าให้นะคะ เพราะว่าข้างบนมันร้อนร้อนมากเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ไม่มีแผนที่จะติดแอร์นะคะ แล้วก็ประหยัดงบไว้ค่ะ แต่ตอนนี้ใช้ไปแล้ว เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะถ่ายด้านนอกให้ดูนะคะว่าช่างเขาเริ่มก่อโครงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะ ติดแผ่นสมาร์ทบอร์ดทั้งหมดนะคะ ทั้งฝั่งข้างหน้าด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วค่ะ แล้วก็ด้านในทั้งหมดนะคะ จะทำให้มันเป็นคล้ายๆกับ บ้านปูนเลยค่ะ อันนี้ช่างเขาทำไว้ฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดู พื้นรอบๆบ้านนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นประตูที่ปูนาเพิ่งสั่งมานะคะ ช่างเขาก็เริ่มก่อผนังด้านในแล้วนะคะ ใช้ตัว ซี นะคะในการ ยึดค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือ ติดแผ่นสมาร์ทบอร์ด หมดแล้วนะคะ ก็จะเริ่มติดด้านข้างแล้วค่ะ ด้านข้างในห้องเนี่ยค่ะ ช่างเขาก็เริ่มทำแล้วก็ทำการวัดนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่างเขาก็ ติดแผ่น เอส ซี จี แผ่น ซี บอร์ดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ห้องนะคะ อันนี้ช่างเขาทำการติดตั้งให้หมดแล้วนะคะ ปูนาก็จะ เหลือไว้ตรงนี้นะคะ ที่ว่าเป็นหน้าต่างนะคะ ก็จะเหลือช่องไว้แค่นี้ค่ะ ก็เหลือช่องหน้าต่างไว้แค่สองช่องนะคะ ตรงนี้ค่ะ แต่ช่องด้านนี้ปูนาปิดเลยนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ช่างเขาก็มาติดประตูให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ปูนาเลือกสีประตูนะคะ เป็น เป็นสีไม้สักนะคะ อ่า ตัวนี้ก็ประตู บานนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ เฉพาะประตู แต่ถ้าเป็นขอบที่ว่าเป็นขอบตัวนี้ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ขอบโครงตรงนี้นะคะแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะก็คือพรุ่งนี้เช้านะคะ ช่างก็จะมาติดติดฝ้าให้นะคะ เราก็จะเลือกเลือกว่าเราชอบลายแบบไหน ช่างเขาจะเป็นคนติดให้นะคะ อันนี้ช่างทำเป็นเวลาสองวันนะคะ ทำตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยค่ะ นี่คือทำงานเร็วมากเลยค่ะ พรุ่งนี้ก็ฝ้าน่าจะเสร็จค่ะ เดี๋ยวปูนาจะมาถ่าย รีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ เจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างก็มาเริ่มติดฝ้าให้แล้วนะคะ ตัวนี้ปูนาใช้เป็นฝ้าแขนนะคะ เลือกลายเงินกองนะคะ สองร้อยแปดสิบบาทต่อกองนะคะ ทำไมถึงเลือกฝ้าแขนนะคะ เพราะว่า หลังคาของที่บ้านนะคะ มันเป็นหลังคาเก่านะคะ บ้านสร้างมาอายุ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ทำให้เลือกที่จะเลือกฝ้าแขวนเวลาน้ำรั่วหรืออะไรลงมาเราสามารถที่จะซ่อมได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ ซื้อมาทั้งหมดนะคะ เจ็ดกล่องค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีนะคะเพื่อนๆ สีที่ใช้ในการทาห้องนะคะ แต่ว่าสีตัวนี้ช่างเขาสั่งมาเกินนะคะ ใช้แค่ถังเล็กถังเดียวด้านในด้านนอก แล้วก็ สีรองพื้นใช้แค่ถังเล็กก็พอนะคะ เพราะว่าปูนาดูแล้วนะคะว่า หลังจากที่ช่างทำสีก็คือมันเหลือนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะก็จะเป็นสีเบเยอร์ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทาสีนะคะ อ่าเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็คือช่างทำการติดตั้งฝ้าให้เรียบร้อยนะคะ เป็น ฝ้าลาย เรียบๆนะคะ สีแบบคลีนๆนะคะ สีขาวคลีนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็คือทำฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ ติดผนัง ทำผนังเสร็จเรียบร้อยทำ ทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ พรุ่งนี้ช่างน่าจะมาทำเป็น ทาสีให้นะคะ อันนี้จะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ค่ะก็คือลายฝ้าของเรา มองขึ้นไปก็จะสบายตานิดนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆมีอีก อี พี หนึ่งนะคะ ไปกด ดูเลยค่ะ ปูนาทำไว้สอง อี พี นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปต่อไปเลยค่ะ